สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 32 นะครับ ก็หลากหลายเรื่องราวนะครับ ก็ทดสอบเช็ค concept กันไปนะ ไม่ยากเกินไปนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับช่องทาง YouTube นะครับ เนื่องจากเรายังไม่มี แถบ Community นะครับ จึงจะขอทำ100 Day Challenge ลงเป็นในลักษณะแบบคลิปแบบนี้ไปก่อนนะครับน้องๆสามารถหยุดคลิปแล้วก็ทำไปได้เลยนะครับ มีเฉลยข้างหลังนะฮะ ตอนนี้100 Day Challenge นะครับ อัพขึ้น 3 ช่องทางเลยนะครับ ทั้งทาง Facebook YouTube และ Twitter นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากรีทวีตกด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างที่ขวางหน้าจะได้มาทำฟิสิกส์กันเพื่อเตรียมสอบกันนะครับ